สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวันวันนี้ เยเรมีย์บทที่ เก้า ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สอง หัวข้อเรื่องบ่อน้ำตา
เยเรมีย์บทที่เก้า หากศีรษะของข้าพเจ้าเป็นแหล่งน้ำและตาของข้าพเจ้าเป็นบ่อน้ำตาก็จะดี เพื่อข้าพเจ้าจะได้ร้องไห้ทั้งกลางวันและกลางคืน เพราะประชากรของข้าพเจ้าถูกเข่นฆ่า หากข้าพเจ้ามีที่พักสำหรับคนเดินทางอยู่ในถิ่นทุรกันดารก็จะดี เพื่อข้าพเจ้าจะได้ไปจากชนชาติของข้าพเจ้า และไปให้พ้นพวกเขาเสีย เพราะพวกเขาทั้งหมดเป็นคนล่วงประเวณี และเป็นหมู่คนที่มักทรยศ
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าเราขอพระเจ้าพระเจ้าตอนนี้ที่จะสอนเราช่วยเราในการปรับปรุงตัวของเรา เราอธิษฐานในพระนามพระเจ้าเอเมน เอเมนครับ วันนี้เราเห็นคำว่าบ่อน้ำตานะครับ บ่อน้ำ แล้วก็นี่เป็นสาเหตุนะครับที่เราเองเรียกเยเรมีย์ว่าเป็นผู้เผยพระวจนะ เจ้าน้ำตานะครับ บ่อน้ำตาแตกเลยนะครับ เพราะว่าอะไรครับมันก็น่าจะเป็นคุณอย่างนั้นนะครับ เศร้าเลยครับ เขาบอกว่าถ้าศีรษะของข้าพเจ้าเป็นแหล่งน้ำ ตาของข้าพเจ้าจะเป็นบ่อน้ำตานะครับ ตาของข้าพเจ้าเป็นบ่อน้ำตาก็จะดีครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าข้าพเจ้าจะร้องไห้ทั้งกลางวันกลางคืน ร้องไห้ให้กับประชากรของข้าพเจ้าเองนะครับ เพราะประชากรของข้าพเจ้าถูกเข่นฆ่าครับ ทำไมคนของอิสราเอลหรือคนของเยเรมีย์ถึงถูกเข่นฆ่าครับ เพราะว่าพวกเขาไม่สัตย์ซื่อกับพระเจ้าครับ เราเคยไหมครับต้องพูดอะไรเตือนกับคนที่เรารัก เราอยากไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนะครับ เราบอกว่าอย่าขับรถเร็วนะนะครับ เราไม่อยากเห็นอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับ เราเตือนเขาว่าอย่าเข้าไปในที่ที่ไม่เหมาะสมไม่ดีนะ เดี๋ยวจะถูกชักจูงล่อลวงไปและเราไม่อยากจะเห็นเขาถูกชักจูง ไม่อยากจะเห็นเกิดอุบัติเหตุ ไม่อยากจะเห็นสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับคน คนของเราครับ คนประชากรของเราครับ พี่น้องครับ ถ้าวันนี้เราเองนะครับ ได้พูดกับพี่น้องของเราครับ ประชากรของเรา พี่น้องในชาติของเราว่าให้กลับใจมาหาพระเจ้า แล้วเราไม่อยากเห็นเขาเจอกับการถูกทำลายครับเพราะว่าเยเรมีย์ครับกำลังพยากรณ์สิ่งที่จะเกิดขึ้น เยเรมีย์เตือนว่าอย่า อย่าทอดทิ้งพระเจ้า อย่าลืมความรักดั้งเดิม แต่เยเรมีย์เองก็ต้องร้องไห้เสียใจ แล้วเยเรมีบอกเยเรมีอยากจะมีน้ำตามากพอที่จะร้องไห้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืน เพราะว่าอิสราเอลไม่กลับใจครับ เยเรมีบอกว่าถ้าเขามีที่พักสำหรับคนเดินทางในถิ่นทุรกันดารก็ดีเขาจะได้ไปจากชนชาติเนี่ยครับ เขาไม่อยากจะเห็น ไม่อยากจะได้รู้ว่าชนชาติเหล่านี้ล่วงประเวณีทิ้งทอดทิ้งพระเจ้าทรยศต่อพระเจ้า พี่น้องครับวันนี้ขอพระเจ้าช่วยเราครับที่เราเองจะ ไม่เป็นประชากรแบบนี้ครับก็คือว่า ทำให้ คนของพระเจ้าต้องร้องไห้เสียใจ เป็นคนที่มักกบฏแล้วก็ลืมพระเจ้า ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะเป็นคนนี้ครับที่เตือนคน แล้วก็ช่วยเขากลับใจใหม่ นะครับเพราะว่า หลายครั้งนะครับเรา ก็ไม่ได้อยากจะพูดสิ่งนั้น ไม่อยากจะเตือนสิ่งที่ไม่ดีไม่อยากจะพูดซ้ำแล้วซ้ำอีก เราเสียใจครับแล้วก็มันทำให้เรารู้สึกถึง ความทุกข์ ที่เป็นของพระเจ้า พระเจ้าจะรู้สึกไงครับเวลาที่พระเจ้าต้องตีเรา ตีด้วยความรักนะครับ พระเจ้าจะรู้สึกไงครับเวลาพระองค์ต้องปล่อยเราบางคนไป พระเจ้าจะ ร้องไห้มากแค่ไหนครับในความรู้สึกที่เรา ลืมพระองค์ทอดทิ้งพระองค์ วันนี้ขอพระเจ้าช่วยเราครับที่เราจะไม่ต้องบ่อน้ำตาแตกนะครับแล้วก็ไม่ต้องร้องไห้เสียใจเพราะว่าพวกเราทุกคนติดสนิทยึดมั่นอยู่กับพระเจ้า ไม่หลงลืมพระเจ้านะครับ พระเจ้านะพระเจ้ามาถึงเราทุกคนนะครับ ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับ เตือนคนอื่น แล้วก็ไม่ทำตัวเป็นคนนั้นที่ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้า พระเจ้าพระเจ้ามาถึงเราก็เพื่อเราเตือนเราขอพระเจ้าช่วยเราพระองค์เจ้าข้าอย่าให้เราอยู่ใน หมวดหมู่คนที่มีโอกาสจะหลงลืมพระเจ้า สอนเราทุกวันพระองค์จะพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกกับเรากรอกหูเราเตือนเราให้เราที่จะรู้ให้เราที่จะ กลับใจได้ให้เราที่จะปรับตัวเราได้ก่อนก่อนที่เหตุร้ายจะเกิดขึ้น พระเจ้าช่วยประชากรของพระองค์ด้วยพระองค์เจ้าข้าเราคิดถึงคนไทยมากมายอยากให้เขารู้จักพระองค์อยากให้เขาพ้นจากความพินาศ พระเจ้าทรงโปรดเมตตาใช้คนของพระองค์ใช้พวกเราใช้เราทุกๆคนที่จะนำคนให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ให้มาถึงกับพระองค์ เราจะอธิษฐานสิ่งเหล่านี้ในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับแล้วก็ให้เรารู้ว่าเรามีหน้าที่ มีงาน หรือแม้กระทั่งอาจจะเป็นงานที่เราต้องร้องไห้ให้กับคนเหล่านั้น ขอพระเจ้าอวยพรครับเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ